ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ดูอยู่ที่ไหนจ๊ะ
แบบนี้
แถบนี้เหรอ ไม่เห็นมีเลย อ๋อเหรอจ๊ะ ไม่มีอะไรจะได้เอาเรื่องอื่นมาก่อน อ๋ออยู่เนาะ อ๋อ คำถามข้อที่3ลูกและพระน้องชาย ได้บวชอุทิศชีวิต รับใช้ช่วยงานพระพุทธศาสนา โยมแม่ของลูกจะได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ อย่างไรบ้างครับ นี่นะถวาย พระลูกชายไว้ในพุทธศาสนาเนี่ยนะจ๊ะ คำตอบ สำหรับผลแห่งบุญที่โยมแม่ของลูกได้ถวายพระลูกชายทั้งสอง ซึ่งคือตัวลูกเองและพระน้องชาย ให้เป็นส่วนหนึ่งของพระ รัตนตรัยและเป็นอายุของพระพุทธศาสนานั้น โยมแม่ของลูกก็จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญโดยย่อแบบคร่าวๆนะจ๊ะ เอาย่อๆนะ ดังต่อไปนี้คือ ประการที่หนึ่ง โยมแม่ของลูกเนี่ย จะได้เกิดอยู่ในยุคสมัยที่พระพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรือง และตัวท่านจะได้เกิดอยู่ในปฏิรูปประเทศ หรือประเทศที่มีความเหมาะสมต่อการสั่งสมบุญ สร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง สาธุจ้าตามทันไหมจ๊ะ เช่นมีดินอากาศฟ้าเหมาะสมมีบัณฑิตมีนักปราชญ์มีอะไรทุกอย่าง ที่เหมาะสมนี่นะจ๊ะ ไม่มีคนภัยคนพาลอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนปฏิรูปประเทศที่แท้จริงยังไงเดี๋ยวต้องถาม พระอาจารย์ท่านนั่นเนาะ และที่สำคัญโยมแม่ของลูกจะเกิดอยู่ในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่มีความเห็นถูก นักเรียนใครจำได้มั้งว่า ความเห็นถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริงนั้น มีอะไรบ้างเอานิดหน่อย เชื่อว่าคุณบิดามารดามีจริงโลก
นรกสวรรค์มีจริง
นรกสวรรค์มีจริง โลกนี้โลกหน้ามีจริง บุญบาปมีจริง
ทำดีได้ดีทำชั่วได้
ชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
พระพุทธเจ้ามีจริง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มี
ใช่เปล่าลูก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมอ๋อนี่เนาะ เป็นต้นเนาะเป็นต้น อันนี้สำคัญนะสำคัญทีเดียวเป็นหัวเรียวหัวต่อ นี่เรากำลังโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยากำลังปลูกนี่นะไม่ใช่ดาว แต่ปลูกสัมมาทิฏฐิให้แก่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกอยู่ เอาวันละนิด นี่นะจิตแจ่มใสนี่นะจ๊ะ โยมแม่ลูกจะได้เกิดอยู่ในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่มีความเห็นถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริง ของชีวิต คือทุกคนในครอบครัวรวมถึงหมู่ญาติท่านจะเป็นสัมมาทิฏฐิ และนับถือพระพุทธศาสนากันทุกคนในบ้านเนี่ยจ้ะ ศรัทธาศีลทิฏฐิคือเป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนกันนี่นะจ๊ะ ครอบครัวก็อบอุ่น นี่นะ ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ตัวท่านได้เข้าวัด ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ ตั้งแต่ยังเยาว์วัย อีกทั้งตัวท่านจะไม่หลงไปนับถือ ลัทธิความเชื่ออื่นที่เลื่อนลอย และไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลย หรือลัทธิความเชื่อนอกบุญญาเขต ซึ่งการหลงไปนับถือลัทธิความเชื่ออื่นนอกบุญญาเขตนั้น ถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตในสังสารวัฏ นี่นะจ๊ะ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้ตัวท่านสามารถสร้างบารมีลุดหน้าไปอย่างไม่ถอยหลังกลับ และไม่ต้องพลัดไปเกิดในอบายภูมิเลยนั่นเอง สาธุจ้าโอ้นี่สำคัญเนาะซึ่งมันมีรายละเอียดอีกเยอะเลยเนี่ย ความเชื่ออื่นที่เลื่อนลอยเนี่ย เยอะแยะเลย มันจะมีความขัดแย้งอยู่ในตัวนะ ความเชื่อที่เลื่อนลอยเนี่ย ไม่เชื่อลองไปทบทวนดูสิ ลองดูดิ นี่เนาะ ประการที่สอง โยมแม่ลูกจะมีสายบุญเชื่อมกับ มหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ โดยเมื่อถึงเวลาที่หมู่คณะลงมาเกิดสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ โยมแม่ของลูกก็จะได้ติดตามลงมาเกิด สร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะด้วย สาธุจ้ะและตัวท่านก็จะได้สร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม นี่เนาะ นี่ ประการที่สาม โยมแม่ของลูกเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี และตัวท่านก็จะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมประเภท ปฏิบัติสะดวกแล้วก็บรรลุธรรมได้เร็ว
สา
หรือภาษาบาลีที่เรียกว่าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญานั่นเอง โดยตัวท่านเพียงแค่ หลับตาเบาๆแล้วก็ทำใจนิ่งๆ ตัวท่านก็จะสามารถเข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ เหมือนอย่างเมื่อวานเนี่ยไหมจ้านี่ในรายการสู้ต่อไปเนี่ย ที่คัดพลอยไปนี่นะ แล้วองค์พระก็ พลึบขึ้นมาในกลางกายใช่ไหมจ๊ะ
ได้
ได้ไง ประเภทสุขามีความสุขมากเลย ปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติสะดวกแล้วก็บรรลุธรรมได้เร็ว นี่เนาะ แค่คัดพลอยอย่างเงี้ยโอ้ หรือ มีอีจะกล้วยหน่อย นี่นะอ๋อ อิ่มอร่อยลงอ้าวสว่างอย่างงี้นึกออกไหมจ๊ะ จักหิว อีกทั้งอุปสรรคต่างๆในการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็น ความฟุ้งซ่าน และการลุ้นเร่งเพ่งจ้องเป็นต้นนี่นะจ๊ะเป็นต้นนะ ก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเลยอีกด้วย คือไม่มีอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมเลยนี่นะจ๊ะ ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ตัวท่าน มีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆสาธุจ้าถือว่ามีบุญมาก
สา
ปัญหาหยาบๆเนี่ย แก้ด้วยจิตที่ละเอียดนะจ๊ะ พอใจละเอียด นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวลแล้ว มันก็จะหลุดจากพันธนาการของชีวิต จากปัญหาทั้งปวง ความทุกข์ทรมานของชีวิตจะหมดไปสูญพันไปเลย เพราะใจมันจะเคลื่อนกลับเข้าไปสู่ภายใน สุขแล้วสุขเล่าเฝ้าที่สุข เพราะฉะนั้นความรู้สึกว่ามีปัญหาจึงไม่มี นี่นะจ๊ะไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหา นี่ถ้าอะไร คูโบต้าเลยนะ คุณผู้ใหญ่จำชื่อไม่ค่อยได้ นึกว่าอะไรคูโบต้าหรือจ๊ะ อ๋อเหรอจ๊ะ <laughs> ประการที่สี่ ด้วยผลแห่งบุญที่โยมแม่ของลูกได้ถวายพระลูกชายทั้งสอง ซึ่งก็คือตัวลูกและพระน้องชายเนี่ย ให้เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยและเป็นอายุของพระศาสนา โดยผลแห่งบุญนี้ก็จะไปดึงดูดบุญเก่าๆที่ ตัวท่านได้เคยสั่งสมเอาไว้ในอดีตชาติเนี่ย ให้มารวมกันส่งผล และบุญเหล่านี้ก็จะไปช่วยตัดรอนวิบากกรรมต่างๆที่โยมแม่ของลูก ได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ เช่นวิบากกรรมกาเมที่ทำให้ตัวท่านต้องเกิดเป็นผู้หญิงเป็นต้น ให้ค่อยๆเจือจางเบาบางแล้วก็หมดไปในที่สุด นี่เนาะ มนุษย์ยุคแรกของกัปนี่นะ โอ้ไม่ต้องมีบิดามารดาเป็นแดนเกิดเลย เกิดแบบโอปปติกะเลย พลึบโตเลยนี่เนาะ ประการที่ห้า ว่าใดที่วิบากกรรมกาเมของโยมแม่ลูกหมดไป ตัวท่านก็จะได้เกิดเป็นชายแมนแมน ที่สามารถสอนตัวเองได้ คือเป็นแมนแมนด้วยแล้วก็สอนตัวเองได้ด้วย และตัวท่านก็จะตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
สา
คือชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏต้องเพศสมณะอย่างเดียวนี่นะจ๊ะ เมื่อตัวท่านออกบวชแล้ว ตัวท่านก็จะตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ศึกษาธรรมะ และก็บำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่จนกระทั่งหมดอายุขัยเลย นี่นะจ๊ะคือสอนตัวเองได้บุญในตัวนี่จะสอนตัวเอง ประการที่หก นักเรียนอนุบาลจำกันได้ป่ะจะ5ประการที่ผ่านมา
จำได้ จำได้
ประการที่สองอ่ะ
อ่า แต่สอง มีสายบุญเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์ได้สร้าง
สุดยอดเลย
ตลอดชีวิต
เก่งมาก เก่งเนาะ <laughs> แล้วประการที่สี่ล่ะ เสร็จ
มี มามีได้บุญกับ บุญจะไป
โอ้โหเก่งมากเลยถูกต้องเลย
ครับ
นักเรียนเก่งเนาะ ประการที่หก เป็นคราวที่โยมแม่รู้จะต้องละจากโลกไป แต่ท่านก็จะได้กลับไปแวะพักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่างสง่างาม เพราะท่าน เชื่อมสายบุญกับหมู่คณะอย่างนี้เนี่ยนะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
และเมื่อท่านกลับไปสู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์แล้ว ตัวท่านก็จะได้ชื่นชมกับทิพยสมบัติและทิพยวิมานของท่าน ที่มีความละเอียดประณีตสวยสดงดงามและวิจิตรตระการตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งตัวท่านยังจะมีเหล่าบริวารอันเป็นทิพย์ที่คอย ปรนนิบัติรับใช้ตัวท่านอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย นี่เนาะ ประการที่7ไอ้นักเรียนจำกันได้ป่ะจ๊ะ
จ้าจ้า
แล้วประการที่5ล่ะ
ได้บวช ได้บวช
เราเก่งเนาะ เก่งเก่ง ประการที่7ไม่ว่าโยมแม่ลูกจะลงมาเกิดสร้างบารมี บนโลกมนุษย์หรือขึ้นไปเสวยทิพยสมบัติอยู่บนสวรรค์ก็ตาม ตัวท่านก็จะเป็นที่รักเคารพนับถือเกรงใจ ของหมู่มนุษย์และเหล่าเทวดาทั้งหลาย คือถ้ามาเกิดในเมืองมนุษย์ก็จะเป็นที่ เคารพนับถือเกรงใจของมนุษย์ ถ้าอยู่บนสวรรค์ก็จะเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่เกรงใจของเหล่าชาวสวรรค์เทวดานี่นะ ประการที่8ด้วยผลแห่งบุญ ที่โยมแม่ลูกที่ถวายพระลูกชายทั้งสอง ซึ่งคือตัวลูกและพระน้องชายเนี่ยให้เป็นอายุของพระพุทธศาสนานี่เอง ก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านเป็นผู้ที่มีอายุขัย ยืนยาวนาน และก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไปทุกภพทุกชาติ พอเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้ตัวท่านสามารถ สั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ เต็มกำลังยิ่งยิ่งขึ้นไป
สา
อโรคยาปรมาลาภะ โอ้ความไม่มีโรคจะเป็นลาภอันประเสริฐเลย
ครับ
ใครจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อป่วยนั่นแหละ
ครับ
นี่เนาะ แม้มีเงินสักแสนล้าน แต่ถ้าป่วยอยู่บนเตียงอะเนาะ มีแต่กินกินนอนนอนอย่างนั้น นี่เนาะแล้วมีสายยางระยงระยาง
ไม่เอา
เราลองนึกคิดดูเนาะ
ครับ
แล้วยิ่งเรารู้เป้าหมายของชีวิตนี่นะจ๊ะ อันสูงสุด คือการขจัดกิเลสอาสวะหมดสิ้นนี่นะ หรือจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคนี่แหละจ้ะ ความแข็งแรงเนี่ยนั่งให้ สนุกเลยนี่เนาะ ประการที่9โยมแม่ของลูกจะเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วย รูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัวท่านสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเลย นี่ไม่ใช่มีอุปกรณ์การสร้างบารมีด้วย นี่นะจ๊ะ ทั้งหล่อรวยสวยฉลาดสมปรารถนา ซึ่งอานิสงส์แห่งบุญดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของอานิสงส์แห่งบุญ คือมัน นิดกระจึงเดียวกันนั่นเองนี่นะ แห่งอานิสงส์แห่งบุญ จากการที่โยมแม่ลูกได้ถวายพระลูกชายทั้งสอง ซึ่งคือตัวลูกและพระน้องชายให้เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย และเป็นที่อยู่ของพระพุทธศาสนาเท่านั้นเนี่ยจ้ะ กันนิดเดียวกระจึงเดียวนี่นะ เพราะถ้าจะกล่าวถึงอานิสงส์แห่งบุญทั้งหมดโดยละเอียดแล้ว มันสิยาวมากๆต้องว่ากันเป็นเดือนก็คงจะกล่าวกันไม่จบเลยนี่นะจ๊ะ มันสิยาว จากเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันมานี้เนี่ย ก็สอนให้เราได้รู้ว่า ทุกๆชีวิตล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น การกระทำทางกายทางวาจาทางใจที่เราทำอยู่นี้ล้วนมีผลทั้งสิ้นนี่นะจ๊ะ ล้วนมีผลทั้งสิ้น ไม่ว่าดีหรือชั่วก็ตามนี่นะจ๊ะ และบุญนี่แหละเป็นเบื้องหลังความสุขความสำเร็จในชีวิต สมดังพุทธพจน์ที่ว่า สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ดังนั้นเราจึงควรที่จะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท แต่การประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นนำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา โดยเฉพาะช่วงนี้ก็ไปทำหน้าที่ญาติมิตรเชิญชวนชายแมนๆผู้มีบุญมาบวชในพรรษานี้กันให้มากๆเป็นต้น ถ้าเราทำได้ดังนี้ชีวิตการสร้างบารมีของเรา ก็จะได้รอดอยู่รอดปลอดภัยในเส้นทางการสร้างบารมีไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สำหรับเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกของโยมแม่ บุญตวยสมบูรณ์ ก็คงจะต้องจบลงพอสังเขปเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ ใครว่าธรรมะน่าเบื่อ เพราะ ถูกต้องจ้ะ
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.